วันนี้ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจตรีชัชปัณฑกานต์ คล้ายคลึง รองผู้บังคับบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี แถลงผลการจับกุมชายสัญชาติรัสเซียอายุ สามสิบสี่ ปี พร้อมตรวจยึดของกลางโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง สมุดบัญชีธนาคาร สี่ เล่ม บัตร เอ ที เอ็ม หก ใบ และพาสปอร์ต หนึ่ง เล่ม สืบเนื่องมาจากช่วงกลางเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้เสียหายเป็นหญิงวัย เจ็ดสิบ ปี เจ้าของบริษัทผลิตยาสมุนไพรชื่อดัง ได้รับการติดต่อทางโทรศัพท์จากคนร้าย แสดงตัวว่าชื่อแพตตี้ มาจากบริษัทที่แนะนำการลงทุนเกี่ยวกับการเล่นเทรดหุ้น โดยแนะนำว่าหากร่วมลงทุนแล้วจะได้รับค่าตอบแทนสูง ทางผู้เสียหายจึงเกิดความสนใจ คนร้ายจึงให้ผู้เสียหายเข้าไปในเว็บไซต์เพื่อลงทะเบียน โดยคนร้ายให้ผู้เสียหายโอนเงินเข้าร่วมลงทุนตามบัญชีธนาคารที่คนร้ายระบุมา ก่อนส่งไฟล์สลิปการโอนเงินแนบไปยังแพลตฟอร์มตามลิงก์ของคนร้าย จากนั้นแพลตฟอร์มก็จะแสดงยอดเงินลงทุนและยอดเงินรายได้สะสมที่จะได้รับ ซึ่งแสดงยอดเงินที่สูงขึ้นตามเปอร์เซ็นต์ที่คนร้ายแจ้ง ทำให้ผู้เสียหายหลงเชื่อว่าน่าจะเป็นการลงทุนและจะได้ผลตอบแทนมาจริง โดยคนร้ายยังโน้มน้าวให้ผู้เสียหายโอนเงินเพิ่มอีก โดยผู้เสียหายโอนเงินไปทั้งสิ้น ยี่สิบสาม ครั้ง จำนวน เจ็ด บัญชี รวมกว่า สิบ ล้านบาท นอกจากหลอกให้โอนเงินเข้าบัญชีแล้ว คนร้ายยังเดินทางมารับเงินสดที่บริษัทของผู้เสียหายอีก หนึ่งล้านห้าแสนบาทรวมเป็นเงินที่ผู้เสียหายถูกหลอกไปทั้งสิ้น สิบเอ็ดล้านหกแสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท เมื่อผู้เสียหายรู้ตัวว่าถูกมิจฉาชีพหลอกลวง จึงได้เข้าร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน สอทสอง ทางชุดสืบสวนจึงเร่งสืบสวนจนทราบข้อมูลคนร้ายรายนี้ คือชายชาวรัสเซีย พักอาศัยอยู่ย่านสุขุมวิทกรุงเทพมหานคร จึงรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลอาญากรุงเทพใต้ออกหมายค้น และเข้าจับกุมตัวไว้ได้พร้อมของกลางทั้งหมด เบื้องต้นสืบสวนผู้ต้องหาให้การปฏิเสธ